สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกประจำวันที่ 16 สิงหาคม 67 ในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะแม่ๆสมาชิก FC ครับประจำแล้วขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง รัฐบาลไทยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกสำหรับคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับมาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยว่าจะฟาดตัวไหนเน้นตัวไหนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกโอ้โหสำหรับงวดนี้มาช้าในสมาชิกรู้สึกว่ามาช้าเพราะว่ามันติดธุระนู่นนี่นั่นในสมาชิกนะครับก็เลยไม่สะดวกเนาะนะครับมาช้ายังดีกว่าไม่มาในสมาชิกอย่างรอบก่อนนี่มาช้านะแต่มาแน่นๆนะมานิ่งๆมาปั้วปั้วปังๆในสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวชมคลิปให้จบในสมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวมาสรุปกำลังวันให้ด้วย แล้วก็มาสรุปสถิติแนวทางผมด้วยว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสำหรับคลิปนี้ในสมาชิกในแบบฉบับของผมนะครับนะครับผมก็จะมี เด่นกำลังวันด้วยเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ป๊อปๆปังๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจ แต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางในสมาชิกนะเนาะนะครับไปสูตรเป็นแนวทางนะประกอบกับแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับนะครับ อันนี้คือนะครับID ผมนะครับใครจะเข้าห้องเรียนนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะในห้องเรียนผมจะมีเม็ดเดียวรัฐบาลไทยในสมาชิกผมจะส่งในวันที่ 15นะครับตอนเช้านะครับสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยถ้าใครที่ชอบก็ทักได้เลยในสมาชิกนะครับอ่ะนะครับจะหนักจะเต็มคือเก่าเด้อในสมาชิกมาดูแนวทางผมในรอบที่ผ่านมาก่อนเนาะนะครับมันจะได้ประกอบกันไปในสมาชิกนะครับเนาะนะครับใจร่มๆนะครับค่อยๆไปในสมาชิกนะครับเนาะในรอบที่ผ่านมาอวดแล้วอวดอีกอยู่ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับวันที่1/8เนาะนะครับ ผมให้4กับ8เนาะนะครับมาเน้น48แล้วก็041นะตรงๆนะครับผมนะครับไปเร็วนิดหนึ่งได้อ่ะนะครับ เน้น46เน้น49เนาะแล้วก็ มา46เนี่ยสมาชิกนะครับกลับหัวได้อีกแล้วก็41เนาะนะครับเจาะ41เนาะนะครับให้กำลังวันด้วยนะครับกำลังวัน147นี่มาที่41เลยนะเด่นกำลังวันนี่นะครับรัฐบาลไทยนะถือว่าเดินดีอยู่นะเคยมา3ตัวตรงนะสำหรับในรอบวันพฤหัสนะครับก็เกือบละในสมาชิกนะเข้ามา041เนาะอันนี้147นานก็มา14นะสำหรับเด่นกลางวันถือว่าปังปั้วไม่ไหวนะครับสำหรับเด่นกลางวันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสถิตินะครับให้ดูสถิติแล้วก็จะให้ดูเด่นกลางวันด้วยในสมาชิกอ่ะมาดูสถิติผมเนาะนะครับนะครับอันนี้คือในรอบที่ผ่านมาผ่านไปนะครับอ่ะมาดูสถิติผมนะครับจะได้เป็นไกด์นะครับสำหรับที่สมาชิกจะตามหรือไม่ตามสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะนะครับ นะครับ นี่อันนี้คือสถิติปี 67 ในมาชิกนะครับเนาะนะครับสถิติผมปี 67 ในรูปแบบของผมนะที่ผมสรุปไว้นะครับนะอาจจะไม่เหมือนกับท่านอื่นนะครับ อ่ะนิดนึงนะครับภาพเลยนะครับเนาะนะครับ ตั้งแต่ปี 67 นะครับสำหรับทางผมเนาะนะครับตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 1 นะนี่ 17 เดือน 1 นะที่มาชิกนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยที่ผมวงเขียวๆให้เนี่ยคือมันลงนะสลับเป็นตัวเด่นนะครับก็จะชุดเจาะก็จะสลับกันไปนะครับเนาะนะครับ สลับกันไปในชุดเจาะแต่ว่าชุดเจาะนี่นะครับเบาบางอยู่นะครับแต่ว่าในตัวเด่นเนี่ย นะครับ มาเกือบทุกงวดนี่มาชิกสลับเป็นตัวเด่นเนาะนะครับนี่มาชิกนะครับเนาะนะครับสลับตัวเด่นยังไม่ลงนะครับสลับตัวเด่นผมยังไม่ลง1นะครับที่ไม่ลงเลย2นะครับ3งวดเนาะนะครับที่ไม่ลงคือ3งวดนะมาชิกนะครับเนาะนะครับ ที่ไม่เข้าเลยเนาะนะครับ3งวด3รอบนะครับนอกนั้นก็มาหมดไม่ยังไม่มาก็มาในตัวเด่นในมาชิกนะครับเนาะอย่างนี้เจาะไม่เข้าก็มายังมาในตัวเด่นอยู่นะครับสลับรอบที่ผ่านมาก็มาที่041 แล้วก็41นะครับแล้วก็ผมฟาดที่ 4 ด้วยในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่รอบก่อนผมฟาดที่1นะครับรอบก่อนผมฟาดที่ 1 วันที่16 เดือน 7ผมฟาดที่1นะครับแต่เจาะไม่ถึงนะครับมันก็เลยไม่มีเจาะแต่มาในตัวเด่นอยู่สลับสายวิ่งสายลูกนั่นแหละนะครับเนาะอันนี้เป็นไกด์ให้เนาะรอบที่ผ่านมาผมฟาดที่4เนาะนะครับคืออันนี้คือในรอบที่ผ่านมานะครับจะได้เป็นไกด์จะตามหรือไม่ตามสำหรับรัฐบาลไทยผมงวดนี้เนาะนะครับมาดูกำลังวันในมาชิกนะครับเนาะ มาดูกำลังวันนะครับสำหรับ ในปีในมาชิกนะครับ ในปี 67ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ ในปี 67 นะครับอันนี้คือเด่นกำลังวันในมาชิกนะครับเนาะ ชัดเจนไหมนะครับนี่เขาประกาศผลตรงกับวันที่ 16ในมาชิก 16 เดือน 8 ตรงกับวันศุกร์นะครับจะไล่วันที่ศุกร์นะมี กำลังวันกี่วันที่ลงนะครับเนาะนะครับ16 เดือน 2 แล้วก็10วัน16 เดือน 2 67 แล้วก็วันที่ 1 เดือน 3 67 นะครับเด่นกลางวันมี 3 มี 6 มี 9 เนาะที่ผมใช้นี่ในแบบฉบับของผมนะครับ3 6 9เนี่ย3 6 9เนี่ยนะครับ วันศุกร์ที่ 16 เดือน 2เนี่ยนะครับมา 3 9 5 นะครับ9ลง 3 ลงนะครับเนาะนะครับวัน ศุกร์ที่ นะครับ16 เดือน 2เนาะนะครับ นะครับกลางวันนี่นะครับ3ก็ลง 9 ก็ลงนะครับเพราะว่าผม3 6 9นี่นะครับเนาะอันนี้ศุกร์ ที่ 16 เดือน 2 แล้วก็วันศุกร์ที่ 10 วันที่ศุกร์ที่ 1 เดือน 3นะครับเนาะนะครับแล้วก็มี 6 มี 3 นะก็มี 9 นั่นนะครับมาทุก นะครับ2ศุกร์นะครับนี่มาเช็คนะครับเนาะนะครับอันนี้คือเด่นกลางวันนะที่ผมใช้ที่ผมสลับของผมนี่แหละนะครับเนาะนะครับนอกนั้นมามีอีกไหมศุกร์นะครับ ไม่มี
มาดูแนวทางผมรอบนี้เลยนะมาชิกนะครับเนาะจะได้เป็นไกด์เป็นแนวทางเนาะ
นะครับว่าจะ ชอบไหมสลับแนวทางผมนะครับรัฐบาลไทยผมน่านี่เลยที่มาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับโค้งไปสักไกลเลยนะครับแล้วก็มาลงที่เดิมนานนะครับแต่ผมวางแนวทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะในรอบนี้นะสมาชิกนะครับผมให้9กับ7 7กับ9นะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่16เนาะนะครับเดือน8ในสมาชิก67ในสมาชิกนะครับ9กับ7 7กับ9นี่คือจับคู่ได้เลยนะครับ9กับ7 7กับ9นี่จับคู่ได้เลยนะครับสลับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะครับสวยอยู่นะผมว่าในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ9จะไหลไหมรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับ2ศุกร์มีทั้ง6ทั้ง9เลยนะครับ3ด้วยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ปีนี้จะลงหรือเปล่านะครับสำหรับในเดือนนี้เนาะนะครับ98 90 91นะครับแล้วก็72 73 74ในสมาชิกนะสลับรัฐบาลไทยผมเน้นให้90กับ74นะครับ90กับ74นะครับ ชอบไหม อันนี้ผมติ๊กระวัง6กับ9ด้วยมันในตัวเน้นก็เลยให้ระวังนะครับแล้วก็3ตัวเด่นก็มี091 273แล้วก็374ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็กำลังวันก็มี369เนาะสำหรับวันศุกร์นะครับเนาะนะครับ2ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ลงนะครับมาทุกตัวนะแต่ว่ามันแยกกันอยู่ในสมาชิกนะครับมาดูตัวเน้นผมในสมาชิกนะครับเนาะนะครับพูดไปก็เยอะๆเนาะนะครับมาดูตัวนี้เลยนะจะฟาดตัวไหนบางทีอ้อมไปซะเยอะแยะเลยนะครับอ่ะ9กับ7นะครับผมฟาดที่9เด้อสำหรับวันนี้นะ นะครับเด่น9รอง7นะสำหรับ ในตัวเด่นผมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะชื่นชอบแคปไว้จดไว้เนาะเด่น9ก็จะมี98 90 91นะสมาชิกสำหรับเด่น9เนาะนะครับชื่นชอบไหมชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะสมาชิก9779นี่จับคู่ได้เลยเด้อนะครับเนาะนะครับ ไม่อยากให้ตัดชุดไหนชุดหนึ่งออกนะสำหรับแนวทางผมอย่าลืมเดินทางไปและเดินทางกลับนะผมไม่จับเบิ้ลให้นะถ้าใครชอบเบิ้ลไประวังเอานะครับสำหรับรอบนี้เนาะนะครับไม่จับเบิ้ลเอาแค่นี้พอนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อสำหรับรอบนี้จะได้ปั๊วปังๆกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับหวังว่ารอบนี้คงจะมา2ที่นั่ง3ที่นั่งอีกคือเก่านะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ผมจะส่งวันที่15ตอนเช้าในมาชิกนะครับถ้าใครที่ชอบเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเนี่ยผมจับ3ตัวนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดทัก เข้าไปในห้องเรียนได้เลยหรือว่าจะรอผมไลฟ์สายด่วนรับพนานี่มาชิกก็ทักเข้าไปได้เลยสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยจะหนักจะเต็มคือเก่าในมาชิกห้ามพลาดเด็ดขาดอ่ะนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนในมาชิกนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปหวังว่ารัฐบาลไทยงวดนี้คงจะโชคดีในมาชิกนะครับเนาะนะครับกับแนวทางผมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับโชคดีครับ